สวัสดีครับผมผมมาร์คนอนนะครับวันนี้ผมจะนำเพื่อนมาแข่งเกมกันนะครับผมไปพบกับเขาเลยครับ อ่ะคนแรก
สวัสดีครับผมพวกผมเกื้อฟันเก่านะครับ
มา และอีกคนต่อไปนะครับผมขอแนะนำตัวเลยนะครับ
สวัสดีครับฟองครับ
แล้ววันนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆสองคนเนี่ยมาเล่นเกมกันนะครับผมเป็นเกม
ครับผม
ที่มีชื่อว่าทายสุภาษิตไทยจาก emoji ครับผมอ่า
โอ้โหสุภาษิตไทย
ต้องบอกว่าเรื่องสุภาษิตเนี่ยคุณกินผมไม่ลงหรอกครับ
เออ
ผมนี่มันเทพ
แค่แบบรู้แล้วทายมาเห็นภาพรู้เลย
แน่นอนครับ
เอาเอาเอา
กติกาก็คือเราจะมีรูป emoji นะครับผมขึ้นมาบนหน้าจอนี้ปึ๊บแล้วอย่างนั้นถ้าใครตอบถูกแล้วก็เร็วที่สุดเนี่ยก็จะได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนนะครับผมส่วนใครที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับผมจะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับแล้วผู้แพ้ครับผมก็จะมีบทลงโทษนั่นก็คือ
เด้อปิวปิว
นี่ครับบทลงโทษครับผม เป็นไข่เจียวที่ใส่กับผงมาม่าแล้วก็ใส่พริกสดตำใส่อีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่พริกป่นอีกทีหนึ่งลำบากนะพวกมึงแต่
ปิดปิดปิดปิวเข้าตา
แล้วผู้ชนะได้อะไรครับผม
เออได้อะไรได้อะไรมาเสี่ยงแดกแดกไข่เนี่ยกูจะได้อะไรเพราะฉะนั้น
ไม่มี
เอากลับดีกว่าไหมครับ
เอาใจเย็นใจเย็นมาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
เสียเวลาที่ไหนเลยกัน
มามาเริ่มเกมกันเลยภาพแรกสามสิบวิจับเวลาครับ
ไปครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ย ฝนตกอยู่หิมะไอ้สัตว์ไม่ใช่อะไรเนี่ย
เอาโห
ไอ้เนี่ย เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยเพื่อนที่นี่อะไรเนี่ย
อยากแล้ว
คำคุณไหมเนี่ยมึงใบ้คุณไหมเนี่ยมีใบ้ไหม
มีมีใบไหมมีใบสักหน่อยไหม
เอามีห้าพยางค์มีห้าพยางค์
มีใบ้ไหม
เอาคำแรกขึ้นคำว่าฝน
เอาโหฝน
เหลือยี่สิบหกวิแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว ก็ไม่ใช่
หมดเวลา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาอะไรมาฆ่ากูเนี่ย
โอ้โหโคตรยากเลยไอ้สัตว์
เฉลยนะ
ชั่วโมงรู้
ครับผม
อ่ามันคืออะไร
ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
โอ้
ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
เอา เออ
สรุปพวกเราได้คะแนน
มา เออสรุปเกมนี้ไม่มีใครได้คะแนน
ศูนย์ศูนย์กันไปครับคุณตอง
อ่ะต่อ
มาดูภาพต่อไป จับเวลาครับ
เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ย ไก่อะไรวะ
เออใช่คำนี้มีคำว่าไก่
เฮ้ยรู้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 
อะไรอะไรอะไร
อ่า เอาอะไรเลย
เฮ้ยมันติดอยู่ที่ปาก
เอาติงก็เอาออกมาดิ
มึงนับเวลายังเนี่ย ไก่ไก่
สามยี่สิบ
ไก่แก่ปลาช่อนอ่อนอะไรทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยไอ้ลืม
อ่อน
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเอาเวลาแล้วเวลาคุณแล้ว
เอายี่ห้าสี่
ไก่ปลาพุโอ้
สาม
ย
สอง
โอ้ยเหี้ยติดอยู่ที่ปากไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้
โอ้ย หมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฆ่าตัวตายคนนี้
มามา เกื้อตอบผิดนะครับผมกลายเป็นตองได้คะแนนไปนะครับ
นั่งเฉยๆกูก็ได้หนึ่งแต้มแล้ววะ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
เออ
กูไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้มันคืออะไรความหมายคืออะไร
กู จำได้อยู่
ไม่รู้
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้มั่วนี่มา
มึงเคยเรียนภาษาไทยไหมเนี่ย
กูเรียนแล้วกูไม่จำอ่ะไป
คำต่อไปครับสาม
อ่ะไปแล้ว
เอารู้ครับรู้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 
วิ เอาตอบตอบ
รักบวยผูกแล้วลูกให้ตี
เออเกื้อได้
กูยังไม่ได้อ้าปาก
มึงกดเมื่อกี้เลย
คะแนนไป
สารเลวเอ้
ครับผมโอ้
กลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม
ย
แล้วลูกให้ตีลูกมือนะ
เชื่อคำพวกนี้มากคำโจทย์มันอาจจะหลอกเรา
ครับ
อืม
มาต่อไปเป็นข้อที่สี่นะครับ
อ่ะ
ไป
ไอ้มึงรู้ครับรู้ครับรู้รู้โอ้รู้แล้วไอ้
โอ้ยเหี้ย
กำกำขี้มากำตดกำขี้กำตด
เหี้ย
โอ้ยผมรอแล้ววะเนี่ย
เออถูกต้อง
ยังแค่แต้มเดียวมึงแค่แต้มเดียวมึงหากูแค่เดียว
สองสองหนึ่ง
เกลือสองสองหนึ่งนะ
ครับ
อ่าดู รูปต่อไปกันไป
ไอ้เหี้ยเนี่ย
What the fuck
เหี้ยกูเหรอ่วะ
เอ อ สามพยางค์สามพยางค์
ไม่จำเป็นอะไร
Big Ass Big Ass
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วบิ๊กแอดมานี่กูจบเลยนะเพลงเพลงอะไรกูไม่เคยฟังเลยสัส
ใช่บอกว่า
อ่ะตอบเลยเพื่อนเชื่อกู
สามพยางค์
มึงต้องเชื่อมั่น
เดี๋ยวอะไร
กูคิดอยู่กูคิดอยู่มึงทำมึงถูกเวลากูดีมากเพื่อน
บิ๊กแอดเฮียอะไรเนี่ยกูก็ยกไปกันไหนไอ้เฮีย
อ่า เออเหี้ยเนี่ย
สี่เก้าหมดเวลา อะไรอ่ะ ไม่เอาฐาน
อ๋อ
ไม่เอาทาน
เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาใจ
เกิดเกิดเกิด
ผมก็เลยตอบเล่นของสูง
บ้าหรือเปล่า
มึงรู้ไหมทางสูงวะ
เอาสูงสูงไง
แบตเตอรี่เลย
ทุย
เห็นไหมอะไรอยู่ๆคะแนนกูไม่เคยตอบเลยกูได้คะแนนแล้ว
เออ
โอเค
นะ
อ่ะรูปต่อไปจับเวลาครับ
ม็อบ
ไอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
กูต้องดูภาพช้าไหมเนี่ย
มันต้องวี อาร์ วี อาร์ วี อาร์
เออ
ขอขอภาพช้าครับ กูให้ตองตอบ
ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
อ่าถูกต้อง กลายเป็นสามต่อสองใช่ไหม
สองสอง
ตองได้สามเกื้อได้สองมาอันต่อไปจับเวลาครับ
ไอ้รู้ครับรู้ครับรู้ครับ
เฮียเอ้ย
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
อ่าสามเท่าสามเท่า
นะเสมอนะสามเท่า
เออ
Easy game easy life
มาข้อต่อไปมา
เฮ้ยผมรู้ครับรู้ครับรู้ครับ
อ่ะคำว่า
เจ้าสาวที่กลัวฝน
อ่า
มันคำคมอะไรวะเนี่ย
ต้อง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เกื้อได้สี่ตองได้สามคะแนนครับผม
เย็นเค เอาเอาจริงนะคำเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงสุภาษิตเลยผมคิด
มึงดูตามใช่ไหม
ผมคิดถึงเพลงพี่พี่เต๋อ
อ๋อ
ทำไมวะ
เอาเจ้าสาวที่กลัวฝนมันมีเพลงไงเพลง
เพลงเพลงเขาใช่ไหม
อ๋อเพลงเขาอ๋อ
นี้
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ
ไปฟังได้เพลงเก่ามาก
ว้าว ไป
สัตว์เอ้ย
ดูดิคำต่อไป
ขี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมรู้ครับผมรู้ครับผมรู้ครับ
อะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงเล่นเกมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
กูยังไม่จับเวลาเลยสัส
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
โอ้โหกูยังไม่ได้พูดเลยสัตว์เอ้ยง่ายง่ายง่าย
อ่า ห้าต่อสามคะแนน
กูกินเลยกูกินเลยไหม
โดน
มึงโดนไอ้ตอง
กูกินเลยไม่ได้ไอ้เหี้ย
กินรูปเนี่ยหมดยังเนี่ย
น่าจะเดี๋ยวเราเปิดไปอีกดินะแล้วรูปต่อไปครับผมมา
ว้ายบังบังจบเกมเดี๋ยว
สวัสดีครับพวกผมไว Channel ครับ
คุณมายังไงดิ
โอ้ winner ครับผม
เหี้ยอะไรวะ Easy game easy life ไม่ใช่กูก็ได้ถึงแต้มแล้ววะ
เออ มาครับ
เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรวะ
ตามกติกาครับผมผู้แพ้จะต้องได้รับบทลงโทษครับ
มันล็อกผลไหมพวกเนี้ย
นี่
มันล็อกผลไหมมันเตรียมมา
มันเป็นความรู้รอบตัวเออ
เชี่ยอะไรเจ้าเจ้าเจ้าสาวไปเปียกน้ำเจ้าสาวฝนตกไหมเนี่ยเจ้าสาวฝนทำไม
อันนี้คือมึงต้องแดก
นะ
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เกลืออร่อยจริง
ต้องหมดแล้วล่ะรู้สึกอร่อย
เกลืออร่อยจริง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่
พิธีกรครับปิดรายการครับผม
อร่อยจริง
หืมกิน
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหมดเลยเมื่อกี้
Nope.
อร่อยนะเห็นไหม
เด็กเด็ก
เออ
เด็กเด็ก
อร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไป จริงๆน่ะ มึงกินของไปเมื่อกี้เนี่ยกี้มากินของอ่ะเนี่ย
เป็นไง เด็ด เอาเถอะ เอาเถอะ เอาเถอะครับ
เอากูขออีกคำหนึ่งกูขออีกคำหนึ่ง
ใคร
มึงอะ
เว้ย
พริกพริกสดตำ พริกป่น very good very good ไปไหน ไปไหน
กูไม่กลืนหรอกไอ้สัตว์ กลืนก็เฮียแล้วโคตรเสียคอเลยไอ้สัตว์
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง
เกื้อฟันเก่านะข้างล่างมึงอย่าลืมขึ้นกูนะ
ชื่อฟองนะครับ
เออไอ้เหี้ยแล้วสรุปสรุปคือไงผู้ผู้ชนะคือยังไงครับ
ผู้ชนะได้เป็นคนเก่ง
ว่าเพื่ออะไรครับเนี่ยว่าไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ว่า ไปแล้วมึงไม่ฉากูเว้ยมึงไม่ไข่มึงไม่กินเว้ย